สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปู่วงเลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ประเด็นที่จะมาชวนคิดชวนคุย และชวนติดตามเรื่อง เส้นตาย จากการประกาศของ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็น ข้าราชการตำแหน่งสูงสุดในจังหวัด ได้ประกาศชัดเจนว่า ให้ ชาวกัมพูชา ที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยมายาวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนั้น ให้ ย้ายบ้านออกจากอธิปไตยของไทย บริเวณบ้าน หนองหญ้าแก้ว และบ้านหนองจาน ทั้งหมดทุกครอบครัว จากการติดตามข่าวล่าสุด ทางกัมพูชาก็ยืนยันเข้มแข็งว่า จะไม่มีการให้ประชาชนชาวกัมพูชา ย้ายออกแต่ประการใด นั่นก็แสดงว่า จะมีการขัดขืน จะ มีการฝ่าฝืน กฎอัยการศึก ของทหาร ซึ่งทหารประกาศไปแล้วตั้งแต่ กองทัพภาคที่สองปะทะกับเขมร ตลอดแนวชายแดนกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองประกาศกฎอัยการศึกไปแล้ว และผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็มาประกาศซ้ำอีก คุณอนุทินชาญวิรกูลนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและทหารที่อยู่หน้าแนวนั้น จัดการขั้นเด็ดขาด นี่ต้องมาดูว่า ท่านจะจัดการอะไรได้หรือไม่ เพราะล่าสุดมีการประชุมผู้นำเหล่าทัพว่า ทุกเหล่าทัพ ทัพบกทัพเรือทัพทัพอากาศ กองบัญชาการทหารสูงสุด กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ ว่าทหารจะบังคับใช้กฎอัยการศึก เพื่อผลักดัน ชาวกัมพูชาออกจาก อธิปไตยของไทย ตลอดแนวชายแดนกองทัพภาคที่หนึ่ง นี่ต้องมาดูกันว่า จะเป็นเพียงน้ำลายหรือไม่ เพราะนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า จากการติดตามข่าวสารในเรื่อง ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สอง ตลอดแนวชายแดนแปดร้อยกิโลเมตรเนี่ย พ่อแม่พี่น้องประชาชนเริ่มส่งเสียงผ่านสื่อโซเชียล เริ่มจะอึดอัดครับ พอดูท่าที ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ พลตรี ธีรยุทธ์ ลักษิณ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพล นาคพนิช ดูจะยึกยักยึกยัก รอการเจรจาอย่างเดียว เจรจาอะไรครับ เขมรละเมิดแล้วละเมิดอีก ยิงปืนยั่วยุ ไทยก็เป็นสุภาพบุรุษอยู่นั่นแหละ จนล่าสุดโซเชียลเริ่มร้อน พี่น้องประชาชนส่งเสียง ขอให้เปลี่ยนตัว แม่ทัพภาคที่สอง จากพลตรีธีรยุทธ์ลักษิณ ให้ เปลี่ยนเป็นพลตรีณัฐศรีอินทร์ เพราะล่าสุดพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเขตแม่ทัพภาคที่สองเริ่มอึดอัดครับ เพราะท่านไม่ทำอะไรเลย กัมพูชายั่วยุก็นิ่งกิ๊ก ไหนคุยนักคุยหนาว่าโหดกว่า พลโทบุญสินพาดกลาง เนี่ยประชาชนเริ่มอึดอัดครับ แต่ในทางนิตินัยนั้น มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ เพราะพลตรีธีรยุทธ์ลักษิณนั้นเพิ่งขึ้นมารับตำแหน่ง แต่นี่เป็นการส่งเสียงเพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตามคอมเมนต์สื่อโซเชียลต่างๆหลายหมื่นคอมเมนต์ครับ บอกว่าเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่สองได้หรือไม่ ต้องนำเรียนท่านแม่ทัพภาคที่สองพลตรีธีรยุทธ์ลักษิณนะครับว่า ประชาชนเริ่มอึดอัดแล้วครับ จะทำอะไรก็ไม่ทำครับ แม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ไม่ต่างกันครับจนคุณกันจอมพลังทนไม่ไหวเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปกั้นเอง ทหารไทยคุยโวอย่างเดียวจะบังคับใช้กฎอัยการศึก นี่มาดูครับว่าวันที่สิบนี้ จะบังคับให้ ชาวกัมพูชาที่บุกรุกอธิปไตยของไทยมายาวนาน สามสิบถึงสี่สิบ ปีนี่ออกจากแผ่นดินไทยได้ไหม หรือว่าจะเป็นเพียงคำโมโอ้อวดของ แม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สอง เท่านั้น ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยฝากไปถึง แม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สองนะครับว่า ถ้าวันที่สิบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นเพียงคำโม้โอ้อวดฝากไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตามแนวตะเข็บชายแดนจังหวัดสระแก้วและจังหวัดอื่นๆเริ่มชูเชิญชวนกันรวมพลกันแล้วครับ ถ้าทหารไม่มีปัญญาผลักดันประชาชนจะไปผลักดันเอง นี่อะไรจะเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากไปถึงแม่ทัพภาคที่หนึ่ง แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบัน พลตรีธีรยุทธ์ลักษิณ ตอนนี้ประชาชนเปรียบเทียบ พลตรีธีรยุทธ์ลักษิณ กับพลโทบุญสินภาคกลางนั้น คะแนนราวฟ้ากับเหวนะครับ พลตรีธีรยุทธ์ลักษิณนั้นในความรู้สึกประชาชน ตามแนวตะเข็บชายแดน กัมพูชาไทยในขณะนี้คะแนนท่านต่ำ กว่า พลโทบุญสินภาคกลางมากครับ สมมติว่าคะแนนเต็มสิบพลโทบุญสินได้สิบ พลตรีธีรยุทธ์ลักษิณได้หนึ่งครับ อันนี้ผมไม่ได้มาโจมตีท่านแต่อย่างใดแต่นี่คือความรู้สึกของ พี่น้องประชาชนตามแนวตะเข็บชายแดนและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าเริ่มอึดอัดแล้ว ทหารไม่ทำอะไรสักอย่าง รัฐบาลนำโดยคุณ อนุทินชาญวีรกูล โยนกันไปโยนกันมา รอเจรจา อาร์ บี ซี เจรจาอย่างไงครับเขาละเมิดแล้วละเมิดอีกครับ ท่านไม่รู้เหรอว่ากัมพูชาไม่มีความจริงใจ เขาละเมิดข้อตกลงที่รัฐบาลไทยไปประชุม ทำข้อตกลงที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียกี่ครั้งแล้วครับ เขาละเมิดกี่ครั้งแล้ว ถ้านับตั้งแต่ ยังไม่รบกัน ครับ ทหารกัมพูชาละเมิดข้อตกลงแล้วหกร้อยยี่สิบครั้งครับ เอ็ม โอ ยู สี่สาม นี่มีการละเมิดแล้วยกเลิกได้ครับพรุ่งนี้ผมจะนำรายละเอียด เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะ เห็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีออกมาประกาศข่าว ให้ สื่อประกาศบอก ให้สัมภาษณ์สื่อว่าจะทำประชามติ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนลงความเห็น พร้อมกับการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนยังไม่เห็นเนื้อหาด้วยซ้ำแล้วจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาแบกรับภาระทั้งๆที่ เอ็ม โอ ยู นั้นเป็นบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับความเข้าใจ รัฐบาลยกเลิกได้ครับอันนี้นักวิชาการด้านกฎหมายภูมิรัฐศาสตร์พูดตรงกันครับ รัฐบาลยกเลิกได้ ประเทศไทยยกเลิกได้แต่ฝ่ายเดียว ทำรออะไรครับทำไมไม่ยกเลิก เพราะถ้าไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าด้วยการปักปันเขตแดนทางบก และ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่าด้วยการปักปันเขตแดนทางทะเล นี่ไทยจะเสียอธิปไตยทั้ง ทางบกและทางทะเลนะครับ กัมพูชาก็ประกาศอยู่ว่ายึดแผนอัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสนถ้าหนึ่งต่อสองแสนนั้นไทยเสีย ดินแดนตั้งแต่อยู่ในมุ้งครับ เพราะเส้นมันจะบานจะใหญ่กว่า อัตราหนึ่งต่อห้าหมื่นที่พลโทบุญสินภาคพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่สองได้ประกาศชัดเจนว่าไทยยึดอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งเป็น แนวทางที่ สากล รับรองทั่วโลก อัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั้นฝรั่งเศสเขียนให้กัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียวครับ และในทางสากลเขาไม่รับรองครับ ถือว่าเป็นการเขียนอัตราแผนที่การแบ่งปันเขตแดนทางบกนั้นเป็นการเขียนเถื่อนๆขึ้นครับ แล้วจะมาโยนภาระให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งส่วนมาก อันนี้ผมคุยตรงไปตรงมานะครับซึ่งส่วนมากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้ดูนึงไม่ได้ศึกษาเนื้อหา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนมากนั้น ไม่ได้ศึกษาและไม่ได้รู้ด้วยว่าเนื้อหาสาระเป็นอย่างไร เพราะการเปิดเผยข้อมูลนั้นค่อนข้างที่จะน้อย และจะโยนภาระไปให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งๆที่รัฐบาลยกเลิกได้เลยคุณกลัวอะไรครับนายกอนุทินชาญวีรกูล ยกเลิกได้เลยครับ นักวิชาการ จัดสัมมนาหลายที่ ออกตามสื่อพูดตรงกันอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์พูดชัดเจน และนักวิชาการจากค่ายต่างๆที่ศึกษา เรื่องของ ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชานั้นออกพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนำรายละเอียดมา ลงคลิปเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ติดตามและเรียนรู้ไปด้วยกัน อย่างน้อยก็พอรับทราบ คร่าวๆจากคลิปผม ผมย้ำนะครับว่านายกอนุทินชาญวีรกูล นักวิชาการเขาศึกษาแล้ว เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่สนธิสัญญาไม่ต้องผ่านสภา ไม่ต้องทำประชามติครับรัฐบาลประกาศยกเลิกได้เลย หรือรัฐบาลกลัวความสัมพันธ์กับฮุนเซนเหมือนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอีกครับ ผมย้ำนายกอนุทินชาญวีรกูลและพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้นะครับ กรณีข้อพิพาทไทยกัมพูชา ถ้าท่านบริหารจัดการไม่ดีและปล่อยให้ประชาชนอึดอัด ครั้งหน้าพรรคภูมิใจไทย อาจจะได้สส น้อยกว่านี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาโจมตีพรรคภูมิใจไทยแต่อย่างใด ผมติดตามความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวตะเข็บชายแดนและพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เขาลงความเห็นคอมเมนต์ชัดเจนว่าเอาเข้าจริงๆรัฐบาลนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย ก็ไม่กล้าทำอะไร ฮุนมาเน็ตและฮุนเซนครับ นี่ชัดเจนไหมครับว่าความรู้สึกพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นแบบไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นผมมาย้ำเตือนนะครับ วันที่สิบเหลืออีกสองวัน เป็นเส้นตายที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ประกาศ ให้ชาวกัมพูชา หรือถอนเก็บข้าวของออกจากอธิปไตยของไทย และผู้นำเหล่าทัพได้ประชุมกันในวันนี้ว่าจะบังคับใช้กฎอัยการศึก ต้องมาดูกันว่าจะเป็นเพียงน้ำลายหรือไม่ และปฏิเสธไม่ได้ว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุดในการสั่งการ เพราะ เป็นผู้นำประเทศและเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ คุณอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทย ถ้าไม่ทำอะไรมีแต่น้ำลาย เลือกตั้งครั้งหน้าสสของพรรคภูมิใจไทยจะได้น้อยกว่านี้ครับอันนี้ผมแจ้ง ตามความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยผ่านสื่อโซเชียล และสื่อกระแสหลักที่เข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลายครับ ผมย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่คอมเมนต์ สื่อโซเชียลอย่างร้อนผุดๆว่าให้เปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่สองจากพลตรีธีรยุทธ์ลักษิณ เป็นพลตรีณัฐ ศรีอินทร์นั้นในทาง กฎหมายทำไม่ได้ครับ เพราะ ได้ประกาศแต่งตั้งไปแล้ว และมีพระบรมราชโองการไปแล้ว แต่ในทางความรู้สึกนั้นผมก็ เห็นด้วยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เพราะมันก็อึดอัดเหมือนกันครับ สงสารพี่น้องตามแนวตะเข็บชายแดนครับ ปัญหาคาราคาซังนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้ค้าขายก็ไม่ได้ บ้านก็ไม่กล้าอยู่ ลูกหลานก็ไม่ให้ก็ไม่กล้าให้ไปโรงเรียน นี่คือความอึดอัดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยครับ และสิ่งที่น่าเป็นกังวลก็คือตอนนี้ตามสื่อโซเชียลต่างๆพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวตะเข็บชายแดน พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศประกาศเชิญชวนกันแล้วครับ วันที่สิบถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประชาชนจะผลักดันด้วยตนเอง แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ เสียภูมิกองทัพไทยไหมครับ เสียภูมิที่พลโทบุญศิลป์พาดกลาง ได้ทำไว้ไหมครับถ้ากองทัพไม่ทำอะไรเลยวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ